ว คือ
เฮ้ยนายไม่คิดจะชาร์จแบตก่อน มันมันอาจจะยิ่งขัดข้องอยู่นะนาย
น้อง
อ่ะเอาแต่เมื่อกี้มันผิดพลาดนะ
น้อง
นี่นะ อะไรวะ ตัวอะไรตรงนั้นวะ
น้อง
เอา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 หน้าหน้าหน้า
นะ
แต่เฮ้ยไปวะโอ้ยโอ้ยเอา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 
อืม
ไม่ไม่เอาเอา
Why so serious?
ตามหาวันพีช ภายในหนึ่งวินะครับ ใน Build a Boat for Treasure ป่าวิธีคือ ช่วยบอกหน่อยครับต้องใช้อะไรมั่งในการทำเรือแบบคุณครับ
เก้าอี้เครื่องบิน เก้าอี้เครื่องบิน แล้วก็ไอตัวหมุนอะไอตัวหมุนสีเหลืองเหลืองหัวสีเหลืองอะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็แม่เหล็ก แล้วก็บล็อกหนึ่งบล็อกทำแบบนี้นะครับ
อ่า แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ไป มา อัน นี้อาจจะผมไม่ได้
I don't think you have any idea how fast I really am.
มั่นใจว่าหนึ่งวินะครับแต่ถือว่าไวมากเป็นการ ฟาร์ม
I'm fast as fuck, boy.
ฟาร์มฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรวันพีที่ง่ายที่สุดแล้วที่ผมสามารถหาได้
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
แต่เฮ้ยไวว่ะโอ้ยโอ้ยเอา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 
อืม
ไม่ไม่เอาเอาเอาตายหมดเลย ไม่ไม่เออ
ติดการนี้
เอาเอารอดเฉย เมื่อกี้รอดเฉย คือ อ่ะไม่ อ้าว นะเมื่อกี้เป็นผิดพลาด
ผมอ่ะ
เอาใหม่เมื่อกี้มันผิดพลาดเว้ยเครื่องมันผิดพลาดเราต้องชาร์จแบตนานหน่อย
เออแล้ว คือ
เฮ้ยนายไม่คิดจะชาร์จแบตก่อน มันมันอาจจะยิ่งขัดข้องอยู่นะนาย
น้อง
อ่ะเอาแต่เมื่อกี้มันผิดพลาดนะนี่นะ
น้อง
อะไรวะตัวอะไรตรงนั้นวะ
น้อง
เอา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 หน้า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 เอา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 
นะ
เอาเอาเอาผิดเอาเอาเอา ตื่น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  ตื่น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 เอา
เฮ้ย เอ็งมีไลน์ไหม
เอาใหม่
มีไลน์ไหม
ตาย นั่นคือวิธีการมันพีง่ายที่สุดของพวกเราแล้วนะ ก็มันมันง่ายที่สุดแล้วแหละที่พวกเราหาได้อะมันมันไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้ว
เฮ้ยถ้าเราออกไป เราเราออกไปเล่นกับน้องกันไหม
แต่แต่ที่พวกเราตกตายไปร้อยรอบเนี่ยก็คือมันผิดพลาดนะทุกคนคือความจริงมันได้โอเคนะ
เราออกไปเล่นกับเขาได้ไหม
ไปละ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝；驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当。